ชมเชฟโรเลตไฟ 2 ชั้นนะครับ คันนี้เราอัปเกรดนะครับ หลอดไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ LED ฮะ ตัวนี้เป็น L0 นะครับ เปิดครับ ไฟหรี่เราแถมนะฮะ ตรงนี้ฮะเราแถมหลอดไฟหรี่ตรงนี้1คู่มูลค่า 600 บาทนะครับ ใส่โปรเจคเตอร์ใหม่นะครับ เป็น LED นะครับ ตัวนี้เปิดแล้วติดเลยนะฮะ ไฟสูงไม่เกี่ยวฮะ ไฟสูงใช้ของเดิมนะครับ ปิดไฟสูงฮะ ให้เห็นสีเดียวฮะ มาดูเส้นนะฮะ ด้านหลังที่ชนกับรถแคมรี่นะฮะ จะเห็นเส้นเป็นเส้นตรงนะ มาดูจากเครื่องฮะ ของเดิมมา 11 นะครับ ความสว่าง มาเช็คจุดรวมแสงให้แล้วนะครับ นี่ฮะ จุดรวมแสง balance ซ้ายขวา up down ถูกต้องนะครับ นี่ฮะ เครื่องล็อกที่เกิน 200 ล็อกที่ 1 นะฮะ แบบนี้ ของเดิมมา 11 นะฮะ ตัวนี้เป็น 1 ฮะ ล็อกไปแล้วฮะ นี่รับประกันยาวนานถึง 2 ปีเต็มนะฮะ สว่างกว่า 15 เท่าขั้นต่ำเลยนะฮะ ของเดิมก็มาแค่อย่างที่น้าบอกครับ 10 ฮะ อันนี้ขึ้นมาถึง 200 เลยนะครับ โอเค ใครอยากได้แบบนี้นะครับ รับประกัน 2 ปีแถมหลอดไฟดีตั้งไฟให้ฟรีด้วยนะครับ Walk in หน้าร้านได้เลยครับ